มาเราจะไปที่ ไพ่ใบที่สิบเอ็ด ไม่มีเนาะ เป็น Page of Pentacles นะครับสำหรับ Page of Pentacles ใบนี้นะครับ ทางผมได้เคย เล่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ King Midas นะครับ King of the Golden Touch หรือว่า ราชาที่ได้รับพร ที่ทำให้แตะอะไรก็ตามเป็นทองคำ นะครับ ซึ่งผมมองว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้เล่ามาค่อนข้างดีถึงดีมากแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมขอยกในส่วนของไลฟ์นะครับ กลับมารีรันให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์กันได้เลย นะครับ ราชาไมดัสนะครับ ราชาที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาสามารถสัมผัสทุกสิ่ง และทุกสิ่งที่สัมผัสจะกลายเป็นทองคำนะครับ อ่าโดยที่ราชาไมดัสเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้อยู่ใน King of Pentacles แต่กลับไปอยู่ใน ไปอยู่ใน Page of Pentacles เพราะอะไร เพราะว่าราชาไมดัสเนี่ยถึงแม้จะเก่งเรื่องของการปกครองก็จริง แต่สิ่งที่มีสิ่งหนึ่งที่ ทุกครั้งที่เขาเห็นสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เขากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็คือทองคำ เขาจะรู้สึกทองนั่นไงทองนี่ทองอีกแล้วเฮ้ยนั่นไงทอง นะครับ อ่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นแบบ มันเลยอยู่ที่เพจเพราะ Page of Pentacles คือผู้ที่หลงไหล ในเงินผู้ที่หลงไหลในทองคำผู้ที่หลงไหลในมูลค่า นะ King Midas เนี่ยชัดเจนที่สุดถึงจะอายุเยอะแล้วแต่ความเป็นเพจยังมีอยู่ในตัวเขา นะ เขาบอกว่าตอนแรกเลยอ่ะ King Midas ล่ะก็ไม่ได้มีพลังในการเสกทองคำหรอก นะ King Midas ทำได้เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ที่แบบ เฮ้ยนั่นทองนี่ฉันก็อยากให้เป็นทองปราสาทฉันอยากจะให้วันหนึ่งเนี่ยปราสาทกลายเป็นทองคำเหลือเกิน และก็เหมือนโอกาสจะมาถึงไมดัสเขา นะครับ เขาได้ไปเจอ นะครับได้ไปเจอภูตกึ่งแพะ ซิเลนุสเข้าบางคนเรียกซิเลนัสนะ เขาบอกว่าเป็นเทพแห่งการเมาสุรา เทพแห่งการเมาสุราจะต้องอยู่ทีมเดียวกันกับไดโอนิซุสแน่ๆ นะครับเขาบอกว่าเทพแห่งการเมาสุราเนี่ยนะเป็น เป็นทีมเดียวกันเป็นทีมเดียวกันกับไดโอนิซัสนะครับถึงขนาดไดโอนิซัสเนี่ยนับถือว่าเป็นอาจารย์กันเลยนะคือแบบ ถ้าหากมีเขาอยู่ในงานเลี้ยงงานเลี้ยงจะต้องดีมากๆสนุกมากๆรื่นเริงมากๆคือเมามากๆนะ แล้วเผอิญว่า วันหนึ่ง อีนี่ไปเมาอยู่ที่สวนของราชาไมดัสเขา นะไม่รู้หลงยังไงหลงอีท่าไหนไม่รู้แฮงอีท่าไหนลงมาอยู่ที่สวนราชาไมดัส นะครับทหารโอ้โหทหารแบบเห็นมีคนบุกรุกโอ้โหตื่นเต้นมาก นะครับอีนี่จาอีนี่จาไมดัส จะให้ไล่มันออกไปไหม อีนี่บุกรุกพระราชวังลื้อเลยนะ นะครับ อ่ะข้างหน้านี่คือไดโอนิซัส นะครับอ่า เซเลนัสเนี่ยคือหลง หลงหลงมาจากแก๊งเนี้ยแหละ หลงมาจากแก๊งเนี้ย นะส่วนอีกแก๊งนี้จะรู้ไหมว่าอีเซเลนัสอะหายไปไม่รู้หรอกใครจะไปรู้อีนี่เมาทั้งวัน นะครับไม่มีใครรู้ อ่ะเพราะฉะนั้น ไมดัสทำยังไง นะเคยมีคนบอกว่า ไดโอนิซัสเป็นเทพที่เปหนัก โอ้น่าสนใจเนาะถ้าเขาเปหนัก งั้น ไมดัสก็เลยขนเหล้า ขนอาหารขนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับมาเลี้ยงเซเลนัสอ่ะ สิบวันสิบคืนเหมือนจัดปาร์ตี้ เต็มที่เลยสิบวันสิบคืน นะ จัดเสร็จปั๊บ วันที่สิบเอ็ด นะ พาไปส่งไดโอนิซัส นะครับ เออ คนบาง อีกตำนานหนึ่งนะครับเล่าว่าเอาจริงๆอ่ะไม่ได้เลี้ยงดีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันมีความเชื่อที่ว่าชาวบ้านเชื่อว่าถ้าหากเราได้มัดอีเซเลนัสอ่ะตอนที่เขาเมาไว้แล้ว นะครับและเราไปแก้มัดเขา เซเลนัสเนี่ยจะตอบแทนให้โดยการจะสามารถตอบเรื่องของอนาคตให้ได้ เออมันมีความเชื่ออยู่สองอย่าง แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ นะครับราชาไมดัสก็ได้เอาตัวของเซเลนัสเนี่ยกลับไปส่ง ไดโอนิซัส นะ ซึ่งโอ้โหไดโอนิซัสซาบซึ้งมากคิดว่าตอนนั้นเมาอยู่แหละ ซาบซึ้งมากน้ำตาไหลโฮกโฮก ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนหายไปได้ยังไง อ่ะเอาเป็นว่า เจ้าขอพรได้ข้อหนึ่ง ง่ายๆอย่างนี้เลยอยากจะขออะไรก็ได้ ถ้าเป็นคนอื่นนะคงจะขอแบบอายุอมตะ ไม่แก่ไม่ตาย ชนะความตายเป็นอัศวินที่เก่งที่สุดหรือบางคนอาจจะขอให้ได้แต่งงานกับสาวสวยที่สุดในโลก ก็เป็นไปได้ นะแต่ไม่ใช่กับเทแต่ไม่ใช่กับมนุษย์คิงไมดัสคนนี้คิงไมดัสสิ่งที่เขาต้องการเหรอ ทองคำทองคำไหนละทองคำขอให้สิ่งที่ฉันจับและฉันสัมผัสทุกอย่างกลายเป็นทองคำด้วยเถอะ ไดโอนิซัสบอกแน่ใจนะ ฉันให้คิดอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่พรที่ดีนัก คือไดโอนิซัสถึงขนาดส่างเมากันเลยทีเดียวอะ เฮ้ย แน่ใจนะ นะครับ ส่วนคนที่เมาทองคำอยู่คือ Midas โอ้จริงสิเอา อีนี่จ๋าฉันเอา นะครับอ่ะเอาก็เอา ก็เสกปึ้ง ฮะมีคนคิดไปแล้วตอนฉี่ละ <laughs> อย่าเพิ่งมโนไปถึงตอนนั้นสิน่ากลัวมากเลยเธอ อ่ะ เออนั่นแหละคิดภาพด้วยเลยเห็นไหม อ่ะ ทีนี้ คิง Midas ทำยังไงโอ้ฉันได้แล้วมือทองคำ มือทองคำจริงเปล่าวะ อ่ะลองดู ลองลองก็ลอง สิ่งแรกที่ไปแตะลองแตะเตียงก่อน ทำไมแตะเตียงวะทำไมไม่แตะประตูหรือปราสาทก่อนอันนี้ไม่เข้าใจทำไมต้องเริ่มต้นที่แตะเตียง <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะเริ่มต้นแตะเตียงก่อนอย่างแรก ปิ้งเตียงเป็นทองคำเว้ยโอ้ทองคำ ต่อไปไปแตะอะไรดีลองแตะหินก้อนอิฐอ่ะแตะติดแตะนิดแตะนะอุ้ยทองคำอ่ะเริ่มแตะปราสาทแตะทั้งปราสาทเลยวิ่งตั้งแต่ยอดยอดปราสาทลงมายันปราสาททั้งหมด อู้ทองคำทองคำอีนี่ทองคำ อุ้ยสั่นละลิกละลีมากโอ้เดินเข้าสวนเดินเข้าสวนอะกรีดไม้กรีดมือเต็มที่เลยจ้า อุ้ยเจอดอกกุหลาบดอกกุหลาบเอามืออุ้ยสวยจังเลยเอามือแตะนิดนึงอุ้ย ดอกกุหลาบกลายเป็นทองคำ อุ้ย เหมือนจะเอามือทาบอกเบาๆแต่มือไม่ถึงอก เอามือทาบอกเบาๆอุ้ยฉันต้องระวังมากขึ้นแล้ว ดอกไม้ไม่มีกลิ่นแล้วอ่ะไม่เป็นไรสวยอยู่ ไปต่ออ่ะอีนี่ฉันหิว อีนี่ฉันหิว นะ อ่ะไปไหนต่ออีนี่ฉันหิวฉันไปเสวยพระกยาหาร อ่ะพวกทหารพวกคนรับใช้ราชวงศ์ทุกอย่างอ่ะเอาอาหารมาเต็มที่เต็มไปหมดเลย อ่ะฉันอยากกินแอปเปิลหยิบแอปเปิลปุ๊บ กัด เชี่ยฟันกู นะครับแอปเปิลกลายเป็นทองคำ แอปเปิลกลายเป็นทองคำแดกไม่ได้ นี่เขารู้สึกแบบกินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้นั่นก็กินไม่ได้ เนี่ยเริ่มวิตกวิตกแล้ว วิตกทั้งหมด นะครับ เฮ้ยทำไงดีแล้ว คือตอนนั้นเขาคงไม่ได้คิดมั้งว่าจะใช้ส้อมมีดแล้วก็ช้อนอ่ะ นะมันเลยเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ตอนนั้นคือกระวนกระวายมากคือคือไม่ได้คิดแล้ว นะครับ แต่ชาวกรีกก็ชาวกรีกนิสัยแบบนี้จริงๆนะถ้าเราไปลองไปคิดตามในยุคสมัยกรีกอะหรือโรมันอะ เขาจะใช้วิธีการคือหยิบใช้มือหยิบทุกอย่างเข้าปากและสวาปาม ยิ่งถ้าเป็นคนรวยมากแค่ไหนอะวิธีการ กินของเขาคือนอนกิน ยัดให้เยอะที่สุดแล้วอ้วกออกมา แล้วยัดเข้าไปใหม่ นะอ้วกทำยังไงอ้วกกองตรงนั้น อ้วกกองตรงนั้นจริงๆอ้วกกองตรงนั้นแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่ แล้วก็ออกออกมา โคตรน่ากลัวอย่าไปคิดภาพนะอย่าคิดภาพตามหลอนมาก อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันเลยกินอาหารไม่ได้ไง โหเศร้ามาก โอ้ลูกสาวมาพอดี เฮ้ยเธอจำชื่อลูกสาวไม่ได้กอดลูกสาวทีนึงป้าป๋าเสียใจอ่ะ เท่านั้นแหละลูกสาวกลายเป็นทองคำ ลูกสาวกลายเป็นทองคำ คำในใจตะโกนดังมากครับอุทานว่า ชิบหายแล้วแย่แล้วชิบหายแล้วเฮ้ยจะทำยังไงดีคือร้องไห้ฟูมฟายเขาบอกว่าคิงไมดัสสิ่งที่รัก มากกว่าทองคำเออใช้คำว่ามากกว่าทองคำก็ได้คือลูกสาวคนนี้นั่นแหละ คือสติมาทันทีเลยระลึกได้ว่าที่ไดโอนิซัสเทพไดโอนิซัสเคยบอกว่ามันไม่ใช่พรที่ดีนะคืออะไร โอ้ไดโอนิซัส ท่านเทพข้าตรัสรู้แล้วข้าเข้าใจแล้วคือข้าวิงวอนท่าน ช่วยเอาพรนี้ออกไปได้ไหม ปกติแล้วเทพอะให้พรแล้วจะไม่เอาพรคืน แต่ เคสเนี้ยมันคงแย่จริงๆอะ จริงเราเคยได้ยินไหมว่าถ้ามีเทพสาปใครแล้วอะเทพอีกองค์หนึ่งจะไม่สามารถแก้คำสาปได้หรือไม่สามารถแทรกแซงได้ คือพรไม่สามารถทับกันได้แต่ในเคสเนี้ย คือให้พรไปแล้วอะลิบพรคืนได้อะเออเออนี้แปลกมากแต่การลิบพรคืนมันไม่ได้บอกว่าอ่ะดิดนิ้วปิ้งกลับมาพร ไม่ใช่ เขาบอกว่าคุณจะต้องไปทำพิธีที่แม่น้ำแพคโตรัส นะครับ ล้างพรบางคนบอกเอาแค่มือจุ่มบางคนบอกว่าลงไปเลยทั้งตัว ให้พรออกไปเลยทั้งตัว แล้วจากนั้น ความเป็นทองคำทองคำก็ลอยออกตามแม่น้ำไป นะครับพวกปราสาททองคำลูกสาวทองคำทุกอย่างทองคำเป็นยังไงบ้างก็กลับกลับมาสู่ ความเป็นปกติ เพราะฉะนั้น Page of Pentacles คนนี้ก็เลยได้รู้แล้วว่า เฮ้ยสิ่งที่มีค่ามากที่สุดอาจจะไม่ใช่ทองคำ นะ ราชา Midas นะครับ ราชาที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาสามารถสัมผัสทุกสิ่ง และทุกสิ่งที่สัมผัสจะกลายเป็นทองคำ อ่ะโอเค สำหรับเรื่องราวของ King Midas นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับ ซึ่งนั่นแหละ ลักษณะของชีวิตของเขาเนี่ยนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าดีขึ้นมากๆนะครับ หลังจากที่เขาได้เจอเรื่องราวเหล่านี้ กลับไปนะครับ คนบางคนก็บอกว่านักกวีบางคนได้แต่งต่อว่า เพราะว่า King Midas น่ะนะครับ ได้ประสบเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น King Midas ก็เลยกลายเป็น ราชาที่ไม่ได้แบบ ยึดติดกับเรื่องของความรวยอีกต่อไปนะครับ เขาเริ่มได้มีการพัฒนาบ้านเมืองให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงทั้งยังมีในเรื่องของการดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงอีกด้วย นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือน บทเรียนที่มีค่าของชีวิตของ King Midas กันเลย นะ สำหรับไพ่ King Midas ใบนี้นะครับ ผมได้มีการปรับเปลี่ยนอีกหลายๆจุดนิดหน่อยนะครับ ก็คือ King Midas ยุคเดิมนะครับ จะรู้สึกโทรมๆไม่ค่อยรวยครับ <laughs> สำหรับ King Midas ยุคใหม่นะครับ หรือใบนี้ที่แต่งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราจะมีประกายวิ้งวังของความเป็นทองคำแบบทั่วอาณาจักรบริเวณนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ เขาเนี่ยมีความแบบ โอ้ลดหรูอลังการเนี่ยแหละคือทองคำทองคำและทองคำของ King Midas รวยเนาะนะครับ แต่รวยไม่นานนะเธอ นะ ถ้าหากบอกว่าจะเอาไปใช้ในแง่ของความหมายการตีความนะครับ การแปลไพ่นะ ใครที่หยิบได้ King Midas ในเรื่องของการงานนะครับ ช่วงนี้ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยจะได้รับโบนัส หรือโอกาสที่ดีมาแบบแปลกๆ ซึ่งโอกาสเหล่านั้นเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งพร และเป็นได้ทั้งคำสาปครับ ถ้าคุณทำงานนั้นออกมาได้ดี คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆ แต่ถ้าคุณทำงานนั้นอย่างสะเพร่าไม่ระมัดระวังนะครับ คุณอาจจะได้รับทันบน คุณอาจจะได้รับการปรับเงินเดือนลง หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นผลทางด้านลบ นะครับ ดังนั้นและ Page of Pentacles จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานอย่างดีครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักกันบ้าง นะ ความรักในที่นี้เนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใกล้ชิดเกินไป สังเกตไหมว่า King Midas เนี่ยแตะอะไรก็ตามกลายเป็นทองคำหมดนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยทองคำนะครับมันเป็นได้ทั้งสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่แย่ อย่างกรณีที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแตะ ผลไม้อย่างเช่นแอปเปิลทองคำถ้าเขาอยากจะกินแอปเปิลเขาแตะแอปเปิลแล้วเขากินไม่ได้นะ เขาอยากจะกอดคนรักนะครับ กอดคนรักแล้วคนรักเป็นทองคำก็ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นคุณจะต้องดูเรื่องของระยะห่างให้ดีครับผมว่าระยะห่างตรงไหนคือสิ่งที่พอดีกันระหว่างตัวเราและแฟนของเรา นะต่อไปเป็นเรื่องของการเงินครับสำหรับ King Midas เรื่องของการเงินผมมองว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสที่การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่แนะนำว่าแนะนำว่าช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตัก นะครับ สังเกตโอกาสให้ดีๆนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่หมดช่วงของโอกาสนั้นๆแล้วก็ต้องรีบปล่อย พูดเหมือนการเล่นหุ้นเลยเนาะพวกเล่นหุ้นคริปโต บิตคอยอะไรแบบนี้คล้ายๆอย่างนั้นช่วงขึ้นก็ให้รีบตักช่วงปล่อยก็ต้องรีบปล่อยนะครับอย่าไปเสียดายเหมือน King Midas นะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองสูญเสียลูกสาวไปแล้วเนี่ยต้องรีบแก้ไข นะครับขอพรจาก เทพไดโอนิซัสให้เอาพรคืนไปนะครับรีบๆแก้ไขแล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเอง สุดท้ายเรื่องของ สุขภาพ นะครับทุกอย่างเป็นทองคำมันก็อาจจะไม่ใช่อะไรที่ดีนะครับ อ่าต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องของอาการเหน็บชานะครับมันคือการแข็งตัวนั่นแหละ นะพวกปวดเมื่อยนะ หรือว่าข้อนิ้ว ข้อนิ้วข้อแขนอะไรต่างๆนิ้วล็อกอ่าอันนี้ต้องระวังให้ดีสำหรับ King Midas ครับเพราะว่ามันแข็งได้ทั้งหมดเลยแม้แต่ตาก็ตาก็แข็งได้ นะแข็งทุกส่วนไปหมดเลย นะครับ อ่ะทีนี้นั่นก็คือความหมายทั้งหมดของ King Midas